ข้างหน้าคือ Philips Museum นะคะ วันนี้เรามาท
Komm, komm hier.
ี่
Hier.
ประเทศเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะ แล้วมาทำอะไรกันล่ะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เมืองชื่อ Eindhoven คิดว่าน่าจะพูดถูกเนาะ เอ่อ มาทำอะไรเหรอ มาเพื่อดูหนังค่ะ เพราะว่าหนังที่เยอรมนีคือโรงเต็ม แล้วก็สามีบอกว่าอ่ะมากันเถอะ เราก็งงๆว่ามาที่ไหน ปรากฏมาที่เนเธอร์แลนด์นะคะ รอบเช้าเลย สิบโมง ดู IMAX มาดูกันว่าโรงละครโรงหนังที่เนเธอร์แลนด์จะเป็นยังไงกันนะคะ รีวิวเยอรมันไม่มี มีแต่รีวิวประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วนี่ก็คือเมืองของฟิลิป เมือง Eindhoven เป็นเมืองเกิดของฟิลิป ฟิลิปก็คือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ที่เรารู้จักกันดี เมืองนี้เป็นเมืองต้นกำเนิดเลยค่ะ และเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์ เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ แต่สุดท้าย พอมาเปิดดูในวิกิมีเดียเอา เป็นของเนเธอร์แลนด์จริงๆ เป็น เป็นยี่ห้อสัญชาติเนเธอร์แลนด์ที่ขายทั่วโลก โอเค วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูหนังเป็นยังไง ได้ไปดู museum ไหม มาดูกันต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงกัน
Oh Mann.
โอ้โห วันนี้คือลมแรงมาก ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็เรามาถึงแล้ว IMAX ยังไม่เปิดเลย <laughs> Noch nicht geöffnet.
Hat noch geschlossen.
ก็มาเจอค่ะ ห้องน้ำผู้ชาย เฮ้ย นี่คือห้องน้ำสำหรับฉี่ค่ะคุณ ก็เปิดโล่งกันอย่างนี้เลย อืม เราเลยมาเดินคั่นเวลากันนะคะ ก็มาเดินกันในโซนเดินหรือ
Takumi Eindhoven.
คนที่เขาเรียกว่าไงนะ เดินได้ โซนให้สำหรับคนเดินนะคะ ร้านเขาก็มีญี่ปุ่น เช้าวันอาทิตย์ไม่มีคนเลย อันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเป็นใคร อ่าใช่ Philips
Ja, Fritz Philipp.
ฟริสฟิลิป นี่นะคะหนึ่งในตระกูลฟิลิปที่ทำเครื่องทีวีวิทยุทุกอย่างให้เรานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดู So นี่น่าจะเป็นเครื่องซื้อมั้ง In English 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 Sprache
Book now.
Ticket Verkauf
Hm.
Verkauf อันนี้สำหรับซื้อตั๋ว นี่นะคะ มีสแกนแล้ว ก็เตรียมตัวเข้าไปได้ ก็คือซื้อตั๋วออนไลน์ You have to buy it online ก็คือทุกอย่างออนไลน์
Hm.
แล้วก็น้องคนนี้ก็จะสแกนเครื่องให้
Ja, hier die Duty Free.
Sie sagt es ist
Bitte?
โอเค thank you อ่ะ แล้วก็มาถึงโซนเครื่อง ดื่ม
Willst du da?
Ja, ich würde gern Wasser. Ah, hier, dort.
Hm.
Was sagt sie? Ach oder was?
Ja.
Die Cinema? Ach. จริงๆ ไม่อยากกินน้ำเย็นเลย แต่ราคาคือ สาม ยูโร
Nein, Jasmine.
Oh my god
Nein, ich tue,
โอเค
ich will nicht in die
ป๊อปคอร์นค่ะ ป๊อปคอร์น small medium large
Sweet Special.
เฮ้ยดีอ่ะแบบคือหยิบแล้วก็เอาไปเลย ไม่ไม่ต้องมีพนักงานมาเติม แล้วก็อันนี้มีเป็นเหมือนทาทาโก้นะคะ ก็มีอะไรอีกอะซอสอืมถ้าเป็น special ก็จะสี่ยูโรนะคะ แอบแพงเลยแหละเดี๋ยวนะนี่นะคะ
Groß oder klein?
Klein natürlich groß ist sehr teuer นี่นะ คะ
Wir nehmen raus.
อันนี้เป็นรสชาติผสม เย่ Salt und Sweet ส่วนที่เป็นแถวต่อกันนี้คือ กาแฟ Starbucks ค่ะ ดู PIN only also โอเค
Ja?
ไป จ่ายตังค์กันค่ะ So hello
Hallo.
ไตรโอเค จ่ายตังค์แล้วทุกอย่างแล้วก็นี่ป๊อปคอร์นค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโรงหนังภายในจะเป็นยังไง ก็เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าการซื้อป๊อปคอร์นที่นี่ง่ายมาก แล้วก็ ทุกคนโดยมากมาที่ตอน สิบ โมงก็จะซื้อกาแฟกินกัน เราก็มีของ Starbucks นะคะ ทุกอย่างพนักงานก็คือจะอยู่ตรงเคาน์เตอร์จ่ายตังค์เลย ง่ายดายมากเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนข้างล่าง แล้วก็คนก็ยังคงรอต่อซื้อกาแฟกันอยู่ โรงหนังของเราจะเป็นโรงที่ แปด เป็น IMAX อืม ถือว่าเป็นเป็นหนัง IMAX โรงหนังที่ดีนะคะ เออ Wie viel hast du bezahlt? elf Euro pro Person oder?
Zwölf.
ประมาณ สิบสอง ยูโรต่อคนนะคะ แล้วก็แถวที่เรานั่งคือแถวที่สี่ซึ่ง ก็ได้บุญดีได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะเอออ๋อที่เลือกเพราะว่าที่นี่เป็นแบบภาษา soundtrack ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งที่เยอรมันจะมี option อยู่ประมาณ ฉายอยู่ประมาณ สอง เวลาต่อ ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะฉายสองครั้ง แล้วก็หนังเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมง เราเลยเลือกมาที่นี่ เพราะว่าที่เยอรมันที่นั่งเต็ม ดูหนังเสร็จแล้วก็ออกมาหาของกินนะคะ ตอนนี้คือเวลาบ่ายโมงครึ่ง แล้วนี่ก็จะให้ดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน นี่เป็นโบสถ์นะคะอ่ะเราจะไปไหนกันต่อ เหมือนสามีบอกจะไป food court แล้วคิดว่านี่น่าจะเป็น food court นะคะ เนี่ย
Ja. Hier rein.
น่าจะเป็นที่นี่นะคะ โอ้ สรุปเมื่อกี้เดินเข้าไปใน food court แล้วก็ <laughs> รู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าสนใจก็เลยไม่ได้กินกันนะคะ ตอนนี้เรามาเดินอยู่ในห้าง ที่ใหญ่ ของที่นี่นะคะ ก็ก็เป็นห้างปกติทั่วไป ที่จะเห็นได้ในยุโรปอืม มา ที่ดุสเซลดอร์ฟก็มีแต่ไม่กินมากินกันที่นี่ ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ก็เข้ามากินร้านราเมงนะคะ ญี่ปุ่นซึ่งมีสาขาอยู่ที่ดุสเซลดอร์ฟด้วย ก็มาดูกันนะว่าอาหารที่สั่งมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไง นี่นะคะ เกี๊ยวซ่าหกชิ้นและนี่ อันนี้เป็นราเมงแบบเผ็ดสุดนะคะ อันนี้เป็นวัส ธรรมดาเป็นน้ำ ซุป
Same, same.
same same แบบน้ำซุปเป็น soya sauce อันนี้เป็นน้ำซุปเผ็ด
Aber Soy, Soy Sauce.
กินแล้วนะคะ อิตาเกมัส นี่ค่ะ เกราดฟิลิป Founder Inspirator Innovator อันนี้มีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ นี่คือค่าเข้านะคะ สิบเอ็ด ยูโร Möchtest du? Nein.
Nein, das musst du wissen. Du, du, wir mal Story. Kostet so viel wie IMAX. Aber ich weiß nicht.
นี่กำลังคิดอยู่ค่ะ เข้าดีไม่เข้าดี
Hm?
อืม
สุดท้ายแล้วตามก็ไม่ได้เข้าไปชมนะคะพิพิธภัณฑ์ตัวนี้ก็แอบเสียดายอยู่แต่คิดว่าไว้รอบหน้าค่อยมาชมแล้วกันค่ะ
ที่จอดรถที่นี่คือแพงมากนะคะ สามสิบห้า นาที สอง ยูโร แต่ถ้าแบบจ่ายเหมาก็คือ ยี่สิบสาม ยูโร ยังไงก็ยังถือว่าแพง แพงจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ เจอไปเลยค่ะ ยี่สิบ ยูโร เพราะว่า สามสิบห้า นาที สอง ยูโรค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss สวัสดีค่ะ